เจ้ากรมสารบรรณทหารได้เยี่ยมครอบครัวกำลังพล และนำเครื่องอุปโภคบริโภคในโครงการ 720 ครอบครัวทหารไทย รวมใจภักดี ถวายพระพรชัยมงคล มอบให้ครอบครัวจ่าสิบเอกวสันต์ ผลเกิด กำลังพลกรมสารบรรณทหาร
ข้าพระพุทธเจ้า จ่าสิบเอกวสันต์ ผลเกิด น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน และกระผมขอขอบพระคุณท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด ท่านเจ้ากรมสารบรรณทหาร และผู้บังคับบัญชาทุกท่าน ที่ได้นำเครื่องอุปโภคบริโภคมามอบให้กับครอบครัวของกระผม
ขอให้พระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไป ตราบนานแสนนานเทอญ สาธุ